บ้านต้องอย่ามีขยะไม่ชอบขยะ ตอนนี้ช่างแอร์กำลังมาประเมินอยู่ เดี๋ยวจะถามคุณนายแม่ว่ามีตังติดหรือเปล่า น่าจะล้านนิดๆนะคะค่าแอร์เฉพาะค่าแอร์1 ล้านนิดๆ <laughs> เหนื่อยอ่ะ ทุกคนเหนื่อยเหนื่อย พอแล้วนะ พอละสร้างบ้านหลังนี้เสร็จแล้วพอละเหนื่อยละ น้องสาวไลน์มาถามว่าลูกชายเธอแต่ มีสะพานไว้นั่งห้อยขามันห้อยขาไม่ได้ค่ะเพราะว่าในบ่อ เราเลี้ยงพญานาคไว้ ไม่สามารถที่จะห้อยขาได้นะคะ เพราะว่าในบ่อเราเลี้ยงพญานาค ถือว่าเป็นการไม่เคารพพญานาคค่ะ ไม่สามารถห้อยขาลงไปได้ อย่าหัวเราะเลยพี่บุ๋ม ค่าแอร์ นี่เดี๋ยวต้องไปขอหม้อแปลงอีกติดหม้อแปลงอีก เราต้องมีหม้อแปลงเป็นส่วนของส่วนตัวเพราะว่ามันใช้ไฟเยอะ เพราะเดี๋ยวเราทำโรงงานทำคาเฟ่ เธอเอ๋ย ชีวิตแพรรี่ เมื่อไหร่จะสำเร็จ เสร็จสิ้น
เมื่อกี้บอกมีกี่ BTU นะครับ
โอ้นี่ไงเนี่ยดูสายไฟดิ โอ้ดูสายไฟดิเธอ โห
ห้องนี้ก็สี่ทิศทางนะครับ
สี่ทิศทางค่ะห้องครัว
ครบยังโอ๊ตกี่ จุดครบนะ8 ตัว 8 ตัวนะ
ข้างล่างสี่ข้างบนสี่ ทั้งหมดกี่ตัวนะคะทั้งบ้านอ่ะ
8
8 ตัวนะโอเค
ประมาณกี่ BTU นะครับ
300,000 BTU เบาๆฟังผิดหรือเปล่า 30,000 หรือเปล่าคะ ฟังผิดใช่ไหมไม่ได้ฟังผิดนะ 300,000 BTU เลยเหรอ เอายังไงคะคุณนายอารมณ์มีสมบัติพัสถาน
แล้ว
อะไรเธอ
มีสมบัติพัสถานอะไรที่จะขายไหมจะได้จ่ายค่าแอร์เขา
อ๋อค่าแอร์ทั้งหมดเท่าไหร่อะลูก
30,000 กว่า คนนั้นคำนวณ
ก็น่าจะล้านอะ
คำนวณยัง
เนี่ยบอกเขาเต้บอกให้เขาคิดถูกๆหน่อยเนี่ยพี่เจ้าของนี่ก็เป็นพี่เจ้าของเนี่ย
เบอร์ 10อะเจ๊ คอยร้อนไปเบอร์ 10อะพอ
ติดของบิลกินค่ะเธอ
คนละอย่าง
เดี๋ยวเขากำลังทำใบเสนอราคามาอยู่
แล้วเราจะไปทางไหน ผมว่าจะลงดิน ถ้าเราไปนี่เลยไม่ได้หรอเดิน
ขึ้นบ้านใหม่
ทำมาเข้า
แม่เล็กเชิญนะคะแม่เล็ก
ทำเป็นตู้
เมื่อวานแม่เล็กน่าจะมาก้าวผมให้หนูอ่ะหนูแต่งงานอ่ะแม่เล็กอ่ะ แม่เล็กไม่ยอมมาก้าวผมให้หนูอ่ะ
เนี่ย
หนูแต่งงานน่ะ
ท่อไปต่างหากออกมาแล้วยังไม่พอนะ ก็ นี่ ไอ้ตัวเนี้ยเหรอ ใช่มันก็แน่นไป มันก็เพิ่มได้มันก็ฉีกได้ ฉีกได้แล้วก็ใส่รางวันนี้ราง
ทุกคนฝากกดติดตามช่องด้วยค่ะฝากกดติดตามด้วย
นอกจาก
1,900 ท่าน
ด้วย
ฝากกดติดตามด้วยค่ะ
ท่อลงมา เดี๋ยว
ไฟนี่อีกกี่วันนะคะ
3 วันครับ3 วันจบ
อ๋อ3 วันจบ
แล้วก็รอแอร์อย่างเดียวรอแอร์ก็ปิดฝ้า
แอร์นี่ถ้าสมมุติว่าเราโอเคกันอะไรกันเนี่ยใช้เวลากี่วันถึงเข้าหน้างานคะ
ก็ประมาณไม่เกินอาทิตย์ครับ
อ๋อไม่เกินหนึ่งที่ก็คือเข้าหน้างาน
แล้วก็ทำงานก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์นึงคือเสร็จเลยเหรอ
โดยประมาณ บวกลบครับเดินท่ออย่างเดียว
อ๋อเดินท่อ1 อาทิตย์ <laughs> เดินท่อนี่ยังไม่เกี่ยวกับอันนี้นะไม่เกี่ยวกับติดตั้งเครื่องยังอะไรนะ
เดิน ใช่ครับ
แล้วเดินท่อ 1 อาทิตย์เสร็จแล้ว step ยังไงต่อคะ
เดินพวกงานระบบ ก็เดินพวกงานระบบอะไรแล้วเสร็จพอพี่ปิดฝ้าอะไรเรียบร้อยเสร็จ
อ๋อต้องรอฝ้าก่อนเนาะ
ครับก็อาจจะแบบกระจกอะไรขึ้นเรียบร้อยก็ผมมายึดเครื่อง
อ๋อ
พอยึดเครื่องอะไรเสร็จปุ๊บ งานโดยรวมเสร็จปุ๊บผมก็มารันระบบ ครับ
อ๋อคือของเราก็คือต้องติดฝ้าติดอลูมิเนียมก่อนใช่ไหมพี่วรบเราถึงจะเอาแอร์มาลงเนาะแต่เขาต้องเดินท่อก่อน
ติดตั้งแล้วเดี๋ยวเขารันระบบทิ้งไว้
อืม
เราก็มา
พอผมเดินท่อเสร็จผมจะมีเช็ครั่วก่อน
อ๋อเช็คว่า
เพราะว่าอย่างถ้าปิดฝ้าอะไรเขาจะเช็คลำบาก
ยากใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้ามีรั่ว
เดี๋ยวทางไดกินเข้ามา
ใช่ครับ
เช็ค
แต่ก็คือเอาเจ้าหน้าที่ของ
แล้วขึ้นจะมาตอนเช็คระบบทีเดียว ครับผมจะมีการตัดส่งไปนะครับ
อืม
ถ่ายรูปความเอาให้ดู แล้วก็ประมาณนั้น
โอเค
ครับ
ก็เสนอราคามาก่อนค่ะ
ได้
ให้พี่วันลบมาเลยเดี๋ยวพี่วันลบก็วันนี้วันลบก็เอาเข้ากลุ่มให้หนูดู
ได้ได้
หน่อยค่ะ
งั้นขออนุญาตนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ทำราคาดีๆนะคะ
ได้
เดี๋ยวไม่ก็ถ้าแบบโอเคอะไรต่อมันยังมีหลายอย่างไงเดี๋ยวเพื่อทำคาเฟ่อีกอะไรอย่างนี้ก็จะได้อีก
ได้
เพราะว่ายังมีอีกหลายอย่างอยู่ค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
Go Arrow Product
ได้ค่ะได้ค่ะ
อะไรนะครับร้านอะไรนะครับ
Go Arrow Product ครับ
อะไรนะคะชื่อร้านอะไรนะคะ
Go Arrow Product ครับ
อยู่ตรงไหนคะ
ถนนตากสินจันทบุรีครับ
ตากสินจันทบุรีค่ะ
ครับ
ลดได้แสนนึงก็ได้
<laughs> โอเคค่ะค่าโฆษณาแล้วก็มีส่วนขอส่วนลด100,000 บาท ถ้วนนะคะ
โน เอานะเดี๋ยววางแผนใหม่ ท่อไฟเราเมื่อกี้ ตู้มันเต็มเป็นไง
เธอโอ้โหยังอีกหลายเรื่องมากอีกแบบ อีกหลายเรื่องอีกอะไรมากเลยอ่ะ เธอจ๋าทุกคนจ๋า เธอขา ช่วยด้วย ช่วยแพรด้วย บ้านเท่ากับบานเธอ บ้านเท่ากับบาน บ้านเท่ากับบาน หนักๆตอนนี้ก็ค่าแอร์ก่อนเลย หนักๆนะแอร์แล้วก็ หม้อแปลงที่จะต้องติด หม้อแปลงอะ 4-5 แสนอะหม้อแปลงอะ ประมาณ 4-5 แสนค่ะ ติด เราต้องมีหม้อแปลงเป็นของตัวเองค่ะเพราะว่าเราใช้ไฟเยอะ เราทำโรงงานด้วยทำอะไรด้วย ตอนนี้ที่บ้านมีปัญหาไฟตกบ่อยมากเพราะว่ามัน บางทีเปิดอะไร ใช่พี่บุ๋มเราอุตส่าห์ว่าเราแบบทำแบบเล็กๆแล้วนะ อันนี้เราคือแบบเรา อุตส่าห์ว่าเราทำแบบเล็กๆทำแบบอะไรใดๆแล้ว ยังแบบโอ้ยมโหฬารมโหรี ทุกอย่าง คนเดียวหมด ทุกอย่างคนเดียวหมดเลยอะ ทุกอย่างคนเดียวหมด ไปเล็กตรงไหน <laughs> ก็นี่ไงก็เล็กตรงนี้แหละ นี่ไง สถานที่เล็กๆวิมานบ้านป่า <laughs> วิมานบ้านป่าของเรานี่ นะฮะ สวยงาม สวยงามค่ะอย่างนี้แหละตัวบ้าน ใช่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 ตัวบ้านตัวอะไรเอาบ้านก่อนเลยตอนนี้เอาบ้านแล้วก็โรงจอดรถ กับโรงงานเอาให้จบตรงนี้ก่อนแค่นี้ก่อนพอแล้วหมดแรงละ เดี๋ยวฝั่งนู้นเอาไว้ที่หลัง ว้าว ลมเย็น ลมเย็นมาก เดินหน่อยแล้วกันไม่ได้เดินเลยอะ เดินหน่อยแล้วกันเธอทุกคนจ๋าฉันไม่ได้เดินเลย ที่จันทบุรีค่ะ บ้านฉัน ที่จันทบุรี หนาวค่ะวันนี้หนาวเนี่ย ลมเย็นดีมากเลยเดี๋ยวพาไปเดินก่อนสักหนึ่งรอบ เดินก่อนสักหนึ่งรอบ <laughs> โอ้ยเอาอะไรมาเปิดปั๊มน้ำมันล่ะ แค่นี้ก็ ห้องน้ำถ้ามี3ห้องสุขภัณฑ์ตกแต่งไอ้เรื่องสุขภัณฑ์มันอยู่ในอันนี้ค่ะสุขภัณฑ์มันอยู่ในสัญญาพวกสุขภัณฑ์พวกอะไรเหลือแต่พวกแต่อันที่ไม่อยู่คือเคาน์เตอร์ครัวอันนี้ไม่อยู่ เคาน์เตอร์ครัวก็หลายบาทอยู่ ใครเอามาแถวทำราวตรงนี้เนี่ย ใครที่เอาไม้มาพาด รั้วเนี่ยเดี๋ยวเจอกัน นี่ทุกคนนี่ อ๋อเหรอ เอามาพาดรั้วเฉย สวัสดีค่ะทุกคนฝากกดติดตามช่องให้หน่อยสิ ชุดเจ้าสาวสวยมากขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดินก่อนนะไม่ไหว ต้องเดินก่อน ไม่ได้เดินหลายวันมากเลยเนี่ยไม่ได้ออก ไม่ได้บริหารขาเลย สวยไหมบ้านที่ฉันเธอ ติดตามให้หน่อยนะกดติดตามครีเอเตอร์ว่ามามีเรื่องอะไรจะเมามอยเร็ว มีเรื่องอะไรจะเมามอยว่ามาเร็วทุกคน แต่มันก็เป็นรูปเป็นร่างนะ มันก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ จากที่สู้มาเป็นปี ยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำเนี่ยเริ่มสร้าง เฉพาะตัวบ้านอะเฉพาะตัวบ้าน เริ่มมีนาเริ่มตั้งแต่มีนา ตัวบ้านเริ่มมีนาแต่ว่า บุกเบิกทำที่ทำทางมาใน2 ปีแล้ว ยังไม่ได้อยู่เลย เวลาผ่านไป2 ปีแล้วยังไม่ได้อยู่เลย ช่างมาประเมินแอร์ค่ะ มาดูจุดติดตั้งดูอะไรแล้ว มันค่อนข้างเอาของไดกินน่ะแล้วเป็นระบบ VRV อะค่ะทุกคนมันเป็นระบบ VRV ก็คือ VRV ก็คือไอตัว ทำความเย็นอะหลายตัวแต่ตัวร้อนน่ะ น้อยตัวเขาเรียกระบบ VRV มันก็จะแพงนิดนึง แพงนิดนึงแต่ว่ามันจะประหยัดไฟประมาณ 35% 35% ประหยัดไฟไป 35% เราจะจ่ายเยอะตอนแรกตอนทำแต่ว่าพอเรา ไดกินใช่ค่ะแต่พอเราอยู่ก็ มันก็จะประหยัดค่าไฟให้เราถ้าเราอยู่แบบอยู่ได้อยู่สัก2 ปี 3 ปีแล้วก็แบบ เราก็จะได้ส่วนต่างที่เราเสียเยอะไปอ่ะคืน ของไดกินนะเขาจดลิขสิทธิ์นะ แบรนด์เดียวด้วย VRV น้ำฝนตื่นก่อน น้ำฝนนี่ก็ชอบพาลูกไปเที่ยวมั่วไปหมด โอ้ย บ้านโล่งๆน่าจะไม่เปลืองแอร์มากต้องติดไว้อย่างนั้นเลยค่ะทุกคนเพราะว่าบ้านเราคือมันมีแขกมีอะไรไง แขกไปใครมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวอยู่เองก็ไม่ค่อยเปิดหรอกแอร์ไม่ค่อยได้เปิดหรอกยกเว้นเวลานั่งทำงาน เวลาทำงานอะไรอย่างงี้ก็มีเปิดบ้าง เราทำงานไง แต่ต่างจังหวัดมันมีต้นไม้ปลูกต้นไม้ช่วยอะไรช่วยมันก็แอร์มันก็ไม่ทำงานหนักมาก แต่ไม่มีไม่ได้อะมัน ต้องมีเผื่อไว้ น้ำฝนทำไมงานว่าวเขาเหลือนานจังอะ ทำไมงานว่าวยังไม่หมดอีกอะงง งานว่าวปากน้ำทำไมยังไม่หมดอีก เมืองจันทร์ฝนตกบ่อยไหมก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ
ให้ชักลอกไว้ ได้เลยนะ ถ้าเขายิงข้างเดียวอ่ะ ข้างต้องการ บัวใหญ่หน่อย
ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้แมลงจะเยอะไหมก็มีบ้างค่ะ
เออครับเป็นรอยต่อ
มีบ้างค่ะแมลงก็ต้องมีเพราะว่าอยู่กับธรรมชาติ มันก็ต้องมีแมลงบ้างอะไรบ้าง ตามภาษาเพราะมันเป็นบ้านป่าค่ะทุกคน ที่นี่มันคือบ้านป่าแต่ไม่เมืองเถื่อนนะบ้านป่าเฉยๆมันอยู่ท่ามกลางภูเขา มันก็จะต้องมีนู่นนี่นั่น บ้างเป็นธรรมดา เข้าใจไหม ยินดีด้วยขอบคุณค่ะ บรรยากาศดีนี่สิดูสิ เย็นชื่นใจ เย็นปะล่ะ ได้เดินออกกำลังด้วย ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่า วันนี้ลมแรงมากทุกคน วันนี้ลมแรงค่ะ เอ้ย ได้มานี่ มานี่มานี่ <sighs> ลมหนาวมาแล้ว ลมหนาวมาแล้ว คุณแพรรี่คะแฟนชมว่าคุณแพรรี่เก่งมีสติและฉลาดสมกับที่จบปริญญา9แฟนชมคุณแพรรี่มากๆขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณที่เอ็นดูดิฉันนะคะ อากาศดีค่ะเงินเดือนน้อยคนเงินเดือนน้อยนี่ชีวิตติดหรู ชื่อช่องเขาเงินเดือนน้อยนี่ชีวิตติดหรูเขาบอก ลมพัดแรงพัดคนโยนโอโยงต้นต้องมี safety นะการขึ้นต้นทุเรียนอ่ะอย่าไปคิดว่าเราแบบชำนาญอะไรอย่างนี้ ไม่ได้นะ ยิ่งต้นขึ้นต้นสูงสูงอ่ะ นะเคยได้ยินไหมหมองูตายเพราะงูนะ ฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่าเราแบบชำนาญบางทีเราไม่รู้ว่ากิ่งทุเรียนมันเป็นไม้ที่มันไม่ได้แบบแข็งนะ แกนมันอ่ะแกนทุเรียนอ่ะ บางทีมันแบบกิ่งมันผุมันอะไรอย่างเงี้ย ตัวเล็กนี่ลูกช่างนี่เอง
บ้านมีนะมีน่าก็มีพี่นีเจอไป40,000 กว่า ค่าภายนอกสองเส้นเฉยๆ
เออกลับบ้านเถอะหนาวแล้ว
แต่ว่า
เห็นปะล่ะ กลับบ้านเถอะหนาวแล้ว
ไปไว้นะ ฮะ ไปไว้นะ ไปเนี่ย รถก็ เอาราคาทำรั้ว
หายอีกแล้วหายอีกแล้วพี่มาลบอีกแล้ว
หลายหื้อแล้วนะ
อ่า
รั้ว
เออ
ทำราคา ใช่ทำราคาให้เร็วหน่อยแล้วก็จะได้คนมาทำจะได้ไม่ต้องรอกัน
ใช่ไม่ต้องรอหรอกพี่มันลบเพราะมันช้า
รถไฟฟ้ามีไหมครับ
อะไรนะคะ
วอชาร์จนะครับ
EV ที่เป็น wall charge นะครับ ต้องเอาไหม
ก็เดี๋ยวเปิดต้องสายไฟมาก็มี
ต้องมี
จะได้เผื่อไป
เพราะว่าจะทำไว้อยู่ ตัวชาร์จอะ
วอชาร์จก็
จะได้ไปสู้
แต่แท่นนั้นมันต้องไปซื้อของเขามาไม่ใช่เหรอมันต้องแบบที่มันเป็น
ใช่ใช่ครับเราเดินสายมา
ทิ้งสายไว้ครับ
เราเดินสายมา
โอเคได้ได้ค่ะ
วอชาร์จเขาก็มาติด ไปไปไปก่อนแล้วครับ
ไปค่ะขอบคุณค่ะพี่วรบขอบคุณค่ะ
เร็ว ได้แล้ว แต่ยังฝนตกอยู่
ไปแล้วทุกคนช่างกลับแล้ว ช่างกลับแล้ว เหลือแต่เราเจ้าของบ้าน เหลือแต่เราเจ้าของบ้านแล้วค่ะ ช่างไปละ มืดเร็วมากเลยแล้วทุกคนดูลมสิ เห็นลมไหม จันทบุรีเธอจันทบุรี บ้านสวนจนจันทบุรีฝนไม่ตกค่ะ ลมแรงเข้าหน้าหนาวแล้วไม่ต้องตกแล้วถ้าตกจะด่ามัน ว่าจะดูต้นอันนี้ ว่าจะดูต้นอะไรนะ จะดูต้น ห่วงต้นกุหลาบต้นอื่นไม่ค่อยห่วงมันหรอกกุหลาบเขางองแง กุหลาบเขางองแง โอเค โอเค ได้ปุ๋ยไปรู้สึกจะดีขึ้นมาหน่อย ไม่กว้างก็แค่ 6 ไร่เอง แค่6 ไร่เอง เชียงใหม่ตกจ้ะ ฮะ
ให้อาหารปลาแล้วใช่ไหม
ให้แล้ว
ให้แล้วให้แล้ว
ใช่6 ไร่เบาๆ
เดินไปแล้ว
6 ไร่เบาๆพี่นัตตี้ ทำแบบกรุบกริบ
พรุ่งนี้วันพระรถจะเข้าเลยขายไปกินชาบูกันไหม
กินชาบูอีกแล้วเจ้าจะไปกินแต่ชาบูเนี่ย
ก็มันร้อนๆแรง ไอ้อย่างอื่นมันต้มผัดไอ้ยำเยิมอะไรมันก็กินไม่ได้ดี มันกินได้ชาบูร้อนๆอร่อยไง รดน้ำต้นไม้
เราจะลดต้นกุหลาบเฉยๆ เดี๋ยวไปดูก่อน
นี่มันเดี๋ยวที่มา อันนี้เขามาดูไว้ก่อนใช่ไหมลูก
ไหน
นี่ไงข้างนี้
เขาเป็นอีกเจ้านึงเขามาดูเสนอราคา
นั่นไง
มาดูแล้วก็เสนอราคาเดี๋ยวเขาจะไปเสนอราคาว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ของไดกินเพราะ ของเจ้าแรกเขาตีไว้1,280,000
โอ้
1,280,000อ่ะ
ตีทีเดียว จุกเลยเนาะต่างบาทใส่บังเลยเนาะ
ใช่ ก็มัน300,000 BTU อ่ะแล้วมันเป็นระบบ VRV อ่ะของไดกินอีกอะไรอีกเอาอย่างดีมันก็จะหลายบาท ถ้าติดแอร์ฝังผนังก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่มันไม่สวยไง
ฝังใช่ไหม
อันนี้มันติดแบบ ไม่ต้องลดอะน้ำอะไรก็ไม่รู้ออกขยุกขยิก
ทำไมอะปีนั้น
ออกขยุกขยิก
หนาวใช่ไหม เออไฟสวยเว้ย เออแล้วมันร่วงมาอันเนี่ยแสนทำไม ไหนหนูทำไงไม่แฝน เอาร่วง
ไดใช่ใช่ไดกินดีเพราะว่ามันเป็นของญี่ปุ่นแล้วก็มันมีบริษัทมันอยู่ที่ระยองนี่ มันมีสาขาที่ระยองไงเวลา มีปัญหามีอะไรเขาก็มาดูแลให้เราได้เข้าใจปะล่ะ เราก็เอาที่มันดีไปเลย นะ ทำก็ทำให้มันดีไปเลย ไม่ดีไม่ทำค่ะ ทำก็ต้องให้มันดีไปเลย เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ไม่เอา เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ไม่เอาค่ะ เดี๋ยวหาเอาเดี๋ยวหาตังเอา ไลฟ์ ขายปลาให้มันหมดทะเลไปเลย
มันต้องหากิ่งนั่นน่ะ มาแฝนนี่ เดี๋ยวนี้ก็รดน้ำได้แล้ว รดวันเว้นวัน
ทีมันก็หลวม มันหลวมแล้วมันก็ แต่อัน100 กว่าบาทช่างมันเถอะ อัน100 กว่าบาทเองทุกคนเนี่ย อัน100 กว่าบาท ซื้อมาติดให้มันดูสวยงามไปงั้นน่ะ แต่รู้สึกเหมือนพอติดแล้วมันไม่มีแมลงเลยนะพอมันมีไฟอ่ะแมลงมันไม่ชอบมั้ง
ฮะ
พอมันมีไฟอย่างเงี้ยมันไม่มีแมลงมากินใบเลย
ก็ดีแค่ถ้ามันมี แรงไม่พอก็ดีแล้วเธอ สวยนะ
ฝากกดติดตามช่องด้วยค่ะ
อันนี้ มันพอแสงแดดมันนั่นแล้วตอนคืนมันก็มีสีหรือมันมีสีเอง มันต้องนั่งกับแสงแดดไหม
มันก็เก็บแสงจากแสงอาทิตย์ไง
เหรอ เนี่ยอันนี้สวยเออนู้นไม่มี
แล้วพอมัน แสงมันหมดมันมืดอะแสงมันถึงจะเป็นโซลาร์เซลล์ค่ะโซลาร์เซลล์หมดนู้นก็เสาไฟก็เป็นโซลาร์เซลล์นี่เห็นไหม เดี๋ยวพาไปเดินดู เสาไฟก็เป็นโซลาร์เซลล์เธอ นี่ อันนี้เป็นสวนนะคะเป็นสวน มันเป็นสวนเป็นบ่อน้ำแล้วก็มีแบบ เดี๋ยวจะทำอันนี้ค่ะใจเย็นๆ เดี๋ยวจะทำคาเฟ่ เดี๋ยวจะทำคาเฟ่ค่ะ นี่ อันนี้บ้านยังไม่เสร็จมันก็จะแบบนี้ไปก่อน ทำคาเฟ่ค่ะ รอขอบคุณพี่โกเอ็มนะคะ ขอบคุณพี่โกเอ็มแต่มันมืดเร็วอ่ะหน้าหนาวอ่ะดูดิ6 โมงมืดละ ปกติถ้าหน้าร้อน6 โมงดิฉันยังแบบ เนี่ยปะ มีไฟมีอะไร มีไฟมีอะไร
บรรยากาศดีสุดเลย
อบอุ่น แสงโซลาร์เซลล์ไงมันก็จะให้ mood แบบอบอุ่น
เฮ้ยไปกลับบ้าน
mood อบอุ่น
เรียกเลย จะบอกมึงอีกแล้วไง เอาไป เออไป
ป่าดิฉันจะกลับบ้านแล้วเหมือนกันทุกคน กลับบ้านก่อนเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่เดี๋ยวเจอกันสักตอนประมาณสักเดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวเจอกันสักประมาณสักทุ่มหนึ่ง ทุ่มครึ่งนะคะเดี๋ยวไปนั่งไลฟ์คุยเล่นด้วย ขายปลาด้วยอะไรไป ใช่ ฟินเลยแหละนั่งกินหมูกระทะด้วย เดี๋ยวมาอยู่ก่อนเดี๋ยวมาอยู่ก่อนจะแบบทำที่ทำทาง ตอนนี้ยังไม่ได้มาอยู่ เพราะว่าบ้านยังไม่เสร็จ รอให้บ้านเสร็จก่อนจ้า ซื้อปลารอก่อนค่ะ รอก่อนจ้าคุณแม่รอกลับไปก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง ยังไม่ได้กลับ รอก่อนค่ะ ไปเลยกลับบ้านเอาถุงนี้ก่อน
จริงๆว่ามันปากมาทำไม ก็มาร้อง
สายไฟ ตอนนี้อยู่ในขั้นของการแบบ ดำเนินการ ติดตั้งสายไฟเอ่ยอะไรเอ่ยใดๆเอ่ย